ชุดอาหารร้านเลือกได้ตามสบายครับผม
ว้าว
นี่เลย
อย่างนี้เหรอ
อันนี้จะเป็นป้ายร้านค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูร้าน
เฮ้ยย่าวันนี้มีอะไรกินมั่งเนี่ย
แล้วมีอีกไหมอ่ะ เอ้ย
ใช่ นี่ของเล่นเราเอง
แล้วเอาออกมาเยอะแบบเนี้ยแม่ไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอกถ้าเราเล่นแล้วเราเก็บอ่ะ อันนี้เราก็เอาป้ายออกก่อน
อ่า
หยิบออกมาทีละชิ้นอย่างนี้แล้วเราก็เอามาประกอบได้ เช่นอันนี้เป็นเตา แต่อันนี้เป็นเตาที่มีถ่านด้วยนะ
อ่า
นี่ แล้วเราเนี่ยก็มีแก้วใส่อุด้งด้วย
ว้าว
น้องพาวจัดตารางสอนหรือยัง
แม่มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยแม่มาแล้ว พี่เบลเก็บของกันเร็ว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 
พาวแม่น้องดุมากเลยอะงั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ บ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยวมาช่วยกันเก็บของก่อนสิเฮ้ยกลับมาก่อน
น้องพาวของออกมาเยอะมากเลยอะเก็บให้เรียบร้อยเลยนะลูก
เอาก็พี่พี่เบลหนีไปแล้วอ่ะพี่เบลเป็นคนเอาหนูพี่เบลให้หนูอยู่มา
เก็บเลยเก็บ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 น้องพาวเก็บเดี๋ยวนี้เลย เก็บให้หมดเลย